ส่งของคือตัวแทนทางก้อนหนึ่งค่ะ ปีละเราที่ก็ส่งปันค่ะ
ปอหอมแก้วมือส่งนี่น้องแป้งหอมเขาก็ที่ให้จอมค่ะ อ่า นี่ก็ที่คือปีหลอดมือส่งปันค่ะ นี่ค่ะปีหลอดเขาก็เต็มตัวที่มือส่งปันยาวค่ะ นี่ก็ถ่ายเก็บรีวิวอีกหนึ่งค่ะ แต่เหลวก็เปิดทับตัวด้านค้าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก่อนหอมแก้วที่ออกเมื่อตังนอกก็ที่มาใจกันแหลดกันค่ะ นี่ก็ที่เป็นกันแหลดมิลินค่ะที่ป้าคิมเมืองลมในโตค่ะเมียถือเฮนาเฮาแหงค่ะ เกง่ายๆคำเดียวค่ะใส่ยาก็มันเป็นค่ะเป็นคุยค่ะหนึ่งนาเฮาออกเฮอหนึ่งนาซ้ำๆไว้ไกค่ะ ปอเฮาออกเมื่อตังนอกถ้าหอมเลยอ่าหอมเลยใจกันแหลดนี่นาเฮาที่อ่าลำยอก็นาไปออกเฮอน้ำค่ะน้ำมันซะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใจกันแหลดปันนาเฮาทุกวัน ยอก็อ่ามันที่ปกป้องแสงแดดปันเฮายอก็เฮ็ดให้นาเฮาขาวแทงระดับหนึ่งค่ะนาเฮาก็มันค่ะ เพราะว่าเฮาใจกันแดดปันนาเฮาทุกวัน นี่ก็มาใจอ่ากันแดดอัลมอนด์ต่อแทงค่ะ กันแดดอัลมอนด์นี่มันที่จ่อยปกปิดอะไรอย่างดีค่ะเฮาใส่กันอ่าเฮาใส่กันแดดกะ อ่า เมียวหนึ่งยาวเฮามาใส่ทางเมียวนี่แทงก็ไรค่ะ ตัวนี้ก็เกง่ายนะคะ ปกปิดรอยลำรอยแรงอะไรอย่างดีค่ะพอใส่ยาก่อนนะขาวแทงระดับหนึ่งกำเร็วค่ะ ตัวนี้นี่ที่เป็นกันแดดและตึงรองปื้นจอมค่ะ เอ่อใส่กันแดดไปสองเมียวเลย ใจดีเลยอยากมาบอกต่อค่ะ นี่ก็เลยมาจอยเปิ่นปัดเพียวตีวัดค่ะ เปิ่นตีตังทำค่ะ ก็เลยเต็มอ่าปัดยูเสือสัตว์จังจะนี่ไว้ค่ะแล้วก็ล่างห้องน้ำจังจะนี่ค่ะ นี่ก็ปัดยูแล้วก็ถูแล้วก็เสือสัตว์เลยค่ะปีเราเท่าก็มาจอยเสือสัตว์ปันค่ะ ที่ได้เฮือนไหนมือหลายก็ก็ไรค่ะ มือจอยสองก็ก็ไรหนึ่งก็ก็ไรเอ่อพอเอาตันวันนะ ถ้าเอาจอยก็เลยวนนั่นน่ะเนาะ อันที่เฮามาจอยเปิ้นปัดเพียวแล้วก็เสือสัตว์ที่วัดนี่ก็ที่เป็น อ่ามุกปูเกค่ะเปิ้นเฮ็ดปูเกปันค่ะ อ่าปีนี้ก็ที่ตกหอมแก้วเขาเป็นปูเกค่ะ ที่มีสิเพิ่นปลายค่ะ นี่หลักไม้หลักปูเขาก็มาเปลี่ยนไว้หมดใจยอค่ะงามงาม นี่ก็เสือสัตว์ย่อยอค่ะ นี่ นี่ก็เปิ้นเฮ็ดหอพาย้ำไปย่อเลยค่ะ อ่าที่ย่อยอค่ะทางอินก็ย่อยอค่ะ นี่ แล้วก็ได้กระจายกันถูตั้งนอกแทงแล้วก็ปัดเหนือเอาปัดอยู่ทางเนื้อสัตว์นี่แทง นี่ก็สลาบันทึกเฮ็ดอยู่ค่ะสลาหอฟ้าวันจางค่ะ ดอกไม้ นี่ก็ถูเปิ้นตังนอกค่ะ จอยๆกันคนละไม้ละมือค่ะ นี่ก็มาล่อปัดตั้งเหนือมันนังค่ะเพราะว่าเนื้อสัตว์นี่มันเป็นกุนมุกเป็น อ่าอีสังอีหนึ่งค่ะก็เลยมาปัดตั้งเหนือมันแทง ปัดยู่เย้าก็ที่กะล่างห้องน้ำกันค่ะ อ่าล่างห้องน้ำนี่หอมแก้มเลยถ่ายไว้ค่ะมันตันเลยถ่ายเพราะว่ารถจอยเปิ้นนี่ก็กังปอกเฮิน อ่ามืออาบน้ำมีสังซะนี่แล้วก็ที่มือที่เปิ้นตั้งทำที่เฮินเปิ้นทางค่ะ นี่น้องแป้งหอมก็โต๊ะเตา